ภารกิจของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสตรีชัยภูมิ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้เทียบเคียงมาตรฐานสากล โดยการจัดการเรียนการสอน จัดหาและผลิตสื่อนวัตกรรมทางการศึกษา ผู้สอนมีประสบการณ์จากการนิเทศ เพื่อพัฒนาผู้สอนและบุคลากร ให้สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการส่งเสริมผู้เรียนให้สามารถอ่านหนังสือออก และอ่านได้อย่างคล่องแคล่ว เขียนหนังสือได้ถูกต้องชัดเจน โครงการวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย กิจกรรมที่ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีการแข่งขันทักษะ จัดนิทรรศการเพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของภาษาไทย ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะกระบวนการการเรียนรู้ ประสบการณ์จริงจากการออกค่ายสู่ชุมชน ผู้เรียนที่ผ่านประสบการณ์ สามารถเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันในโอกาสต่างๆ และได้รับรางวัลเพิ่มขึ้น ส่งเสริมประสบการณ์ตรงของผู้เรียน และอนุรักษ์วัฒนธรรม สืบทอดประเพณีอันดีงามของพระพุทธศาสนา ผู้เรียนได้แสดงความสามารถและถ่ายทอดความรู้ด้านภาษาไทย ตามศักยภาพที่มีอยู่ ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างสื่อการเรียนรู้สู่วิชาภาษาไทย และการออกค่ายสู่ชุมชน ผู้เรียนมีความสามารถและมีความพร้อมต่อการแข่งขันวิชาภาษาไทย ในโอกาสต่างๆ มากยิ่งขึ้น จากการนำผู้เรียนติวเสริมเติมเก่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบเข้าม สี่ และระดับมหาวิทยาลัย ผู้เรียนแผนการเรียนเตรียมมนุษยศาสตร์ ได้พัฒนาทักษะที่จำเป็น เพื่อใช้ในการสอบศึกษาต่อด้านมนุษยศาสตร์และอักษรศาสตร์ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเพิ่มขึ้นร้อยละห้าต่อปี และผลการประเมินระดับชาติ โอเน็ต ของผู้เรียนในรายวิชาภาษาไทยสูงขึ้นร้อยละห้า การนำเสนอผลงานดีเด่นของผู้สอนและผู้เรียนตลอดปีการศึกษาที่ผ่านมา ให้บุคคลทั้งภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียนได้รับทราบและชื่นชมผลงาน จากการดำเนินงานของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ส่งผลให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันพินิจวรรณคดีระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันอ่านทำนองเสนาะ ทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมสืบครรลองท่องจำบทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมคัดลายมือสื่อภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมผู้สุนทรพจน์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรียงความระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองในการแข่งขันโต้วาที ในรายการเวทีวาทีครั้งที่หนึ่ง ณ เทอร์มินอล ทเวนตี้วัน จังหวัดนครราชสีมา และนี่คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสตรีชัยภูมิ